คนโสด เรื่องอะไรชาวโสด มีโอกาสทางเลือกใหม่นี่คุณ มีโอกาสได้พบรักมีโอกาสได้ทางเลือก อาจจะเป็นคนรู้จักเก่าๆด้วยซ้ำผู้ใหญ่เก่าๆหรือคุณจะมีโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆในเรื่องของโอกาสการงาน ลูกค้าเก่าๆโอกาสการงานก็ยังได้แต่ตรงนี้มันหมายถึงคู่ หมายถึงแฟน คุณมีคนเข้ามาจีบไหมน่าจะมีนะแต่บางท่านก็รู้สึกว่า ทำไมมีเข้ามาแล้วยังไม่ได้ถูกใจก็ได้นะมีแต่คนเข้ามาจีบแต่ยังไม่ถูกใจก็ได้ บางท่านก็คิดแบบนี้ นะคะ บางท่านก็เป็นพฤษภอะคุณเป็นธาตุดินคุณเป็นคนช่างเลือกอยู่แล้วอะ คุณเป็นคนโลกสไตล์โลกส่วนตัวจ๋าอยู่แล้วคุณต้องการความรักจริงๆความรักที่สร้างความมั่นคง แต่บางที ถ้าเขาฟ้องมาถ้าคุณรู้สึกคุณไม่เปิดใจคุณจะเจอใครเพราะบางท่านก็ไม่พร้อมเลยอ่ะคุณก็ต้องเรียนรู้การเปิดใจ นะคะเรียนรู้การเปิดใจเรียนรู้การยอมรับเรียนรู้กับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบ้างนะคะตรงนี้ยอมเปลี่ยนตัวเองบ้างมันก็อาจจะมีความสุขก็ได้นะคะหรืออะไรที่คุณสถานคุณไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นอ่ะไม่เห็นเป็นไรหรือ คุณอาจจะอยากจะลองพยายามเปิดใจดูเรายังไม่ได้มองไปถึงอนาคตยังไม่ได้คิดอะไรมากมายมันก็คือโอกาสความสุขของคุณเอง ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้พฤษภคนโสดเผลอๆมีเกณฑ์การเดินทางนะคะเนี่ยเผลอๆคุณได้รักทางไกลรักคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนายังได้เลย แต่บางท่านเนี่ยต้องบอกก่อนค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเรียนรู้โอกาสอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองบ้างอุปสรรคมันอยู่ใจของคุณอย่างเดียวเลย ใจของคุณที่คุณเหมือนกับว่า คุณไม่พร้อมจะเปิดอะหรืออารมณ์ประมาณว่ามีเข้ามาก็จริงแต่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ชอบอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็บางเคสเนี่ย ความคิดวนเวียนป้วนเปี้ยนกับความรู้สึกเก่าๆเนอะ นั่นคือบางท่านนะคะ โอเค การที่ไม่เคยคิดจะรับรู้ว่าคุณสามารถมีคนอื่นเข้ามานะคะดูแลคุณได้ก็หมายถึงมา support ใจคุณได้นี่แหละนะรู้จักทั้งเป็นผู้ให้และทั้งเป็นผู้รับด้วยนะตรงนี้มันก็น่าจะมีความสุขเพราะคุณกำลังจะมีใครเข้ามาในชีวิตนะคะชาวพฤษภมีค่ะแต่บางท่านก็อาจจะหมายถึงการได้ผลประโยชน์อาจจะไม่ใช่เป็นความรักแต่อาจจะเป็นผลประโยชน์คู่ค้าคู่ธุรกิจอะไรอย่างนั้นนะก็จะต้องเข้ามาส่งเสริมคุณ หรือหุ้นส่วนจะต้องเข้ามาส่งเสริมคุณ เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วความรักทุกท่านแหละทุกคนน่ะบนโลกใบนี้ ผลประโยชน์ทั้งนั้นแต่เราต้องเรียนรู้การแบ่งปันทั้งเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ ความสุขมันก็ต้องเริ่มต้นมันก็ต้องมีเข้ามาบ้างอะไรแบบนี้คิดจะต้องเปลี่ยนตัวเอง ยึดติดกับเรื่องของอะไรเก่าๆมันก็ไม่สามารถทำให้ตัวเองเปิดใจกับรักใหม่